กับส่วนแหล่งข่าวชาวใต้นะครับหน้าในช่วงของจับกระแสใต้เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ของเรากันนะครับวันนี้มาดูกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับก็คือการจัดงานทำบุญเมืองสุราษฎร์ธานีหนึ่งร้อยสิบปีและการตักบาตรพระ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ รูปนะครับกิจกรรมนี้เป็นบันทึกได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับจากท่านผอ.จิราพรโสตโยมครับผู้อำนวยการโรงเรียนยุวศึกษาประธานชมรมตักบาตรเมืองสุราษฎร์ธานีและทางด้านของคุณนารีทิพย์มนตรีครับผู้บริหารนะครับหน้าคลินิกกายภาพบำบัดสุราษฎร์ธานีและก็เอ็นไซ
ไม่ใช่เออ
เอ็ม เอ็ม เอ็น เอ็ม เอ็นคลินิกกายภาพบำบัดนะครับรองประธานชมรมตักบาตรสุราษฎร์ธานีซึ่งท่านเป็นนักกายภาพบำบัดนั่นเองครับต้อนรับสองท่านครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออภัยด้วยนะครับนี่ชื่อตำแหน่งยาวเลยนะ
อืม ยาวสักนิดนึง
<laughs> แต่ว่าเอาเป็นวันนี้วันนี้มาเรามาในฐานะของชมรมตักบาตรสุราษฎร์ธานีท่านประธานและก็ท่านรองนะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
เรียกคนนี้แล้วกันนะครับไปที่ท่านประธานกันก่อนครับความเป็นมาของการจัดตั้งชมรมแล้วกันนี่ก็เพิ่งเคยได้ยินนะชมรมตักบาตรสุราษฎร์ธานี
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะค่ะ
ครับ
จุดจังหวัดสุราษฎร์ธานีเคยตักบาตร หนึ่งพัน รูปมาแล้ว
อ๋อปีไหนได้ครับ
ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ สิบหก ปี
อ๋อ
อืม
ที่แล้ว
ช่วงปีที่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ตักบาตรที่หน้าศาลากลางจังหวัดนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อืม
ซึ่งมีผู้นำบุญนะแค่ไปทำบุญเทศูนย์ปฏิบัติธรรมสู่สุราษฎร์ธานีอ่ะ
ครับ
อ่าก็มี เด็กปุกคุยกันปรึกษาหารือกันทำอย่างไรอ่าวิธีการว่าเราอยากจะทำบุญเมือง
ครับ อ
อืม
อ่าค่ะ
ืม
เลยก็มีหลวงพี่อภิชาติอภินันโท
ครับ
อ่าเป็นหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติศูนย์เทพักส่งศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานี
อืม
มีคุณบดีเจิดวิษณพันธ์
ครับ
เป็นเจ้าของทักษิณปาล์ม
ค่ะ
อืม
คุณอภินันท์อภิรมรัตน์
ครับ
และคณะผู้ที่ไปทำรวมกันและปรึกษาหารือกัน
อืม
อืม
ว่าเออเราจะทำบุญสุราษฎร์ธานีครบเรามันปีนี้ครบหนึ่งร้อยสิบปีของจังหวัด
อืม อืม
อืม
สุราษฎร์ธานี
ครับ
ก็เลยปรึกษาหารือกันตั้งเป็นชมรม ผู้ ชมรมตักบาตรสุราษฎร์ธานีใน
อ่
อืมขึ้น
วันที่สิบ
า
มา
ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปด
อ่า
อ๋อเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะตั้งชมรมมาแสดงว่าครั้งนี้เรานับหนึ่งเลยไหมคะเป็นครั้งแรก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครั้งแรก
ค่ะ
อ๋อ
เลยของชมรมนะ
ค่ะที่นี่
ค่ะ
อ่า
ค่ะเราถึงวัตถุประสงค์ว่าทำไมเราถึงอยากจะตั้งชมรมนี้ขึ้นมาคะท่านประธาน
เขาคือวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งนะคะก็คือเพื่อน้อมนำเป็นพุทธบูชา แด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะ
ข้อที่สองคือเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นราชกุศล
อืม
แด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับ
ที่พระราชทานนามเมืองสุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานี ครับ
แปลว่าเมืองคนดี
ครับ
ค่ะ
นะคะและก็ และ บูรพกษัตริย์ทุกๆพระองค์
ครับ
อืม
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
อืมพระพันปีหลวงของเราด้วยนะครับ
พระปิ่นโลกของเราด้วยค่ะ
ทีเดียวเลย
ข้อที่สามคือเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพชนของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
อืม
อืม
ข้อที่สี่คือแสดงตนเป็นพุทธมามกา
อ่า
รวมพลังพุทธบริษัทสี่เข้าด้วยกันให้เป็นหนึ่งเดียวกันเสริมสร้างวัฒนธรรมอันดีของชาวพุทธ
อืม ครับ
ค่ะ
ข้อที่ห้าคือปลูกจิตสำนึก ให้รัก
อืม
และตอบแทนบุญคุณของ ถิ่นบ้านเกิด
อ่าครับนี่คือความเป็นมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตไปที่ท่านรองกันบ้างครับการทำงานแน่นอนเราจะมีแต่อ่าผู้เสียชนไม่ได้ต้องมีคณะสงฆ์ด้วยเราเรามีการจับมือร่วมกับคณะสงฆ์ในการทำกิจกรรมครั้งนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ค่ะ ก็ทางชมรมนะคะได้เข้าไปกราบเรียนปรึกษาพระวชิระปริยัติยาภรณ์นะคะเจ้าคณะจังหวัด วัดพัฒนารามพระอารามหลวงนะคะ
ครับ
ท่านก็เห็นด้วยที่สาธุชนจะได้ร่วมกันทำบุญใหญ่ในครั้งนี้นะคะ
อืม
แล้วก็ได้เข้าไปกราบเรียนพระครูปริยัติคุณาวุฒิรองเจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานีเจ้าอาวาสวัดกลางใหม่ค่ะ
ครับอืม
ซึ่งท่านช่วยสนับสนุนออกใบฎีกานิมนต์พระสงฆ์ทั่วทั้งจังหวัดของเรานะคะ
อื
เพื่อให้ท่านมาเป็นเนื้อนาบุญในการตักบาตรครั้งนี้ค่ะ
ม ครับก็คือหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบรูปเนี่ยมาจากสุราษฎร์นิมนต์มา
ค่ะ
มา
ค่ะ
หมดเลย
ได้สุราษฎร์หมดเลยค่ะ
ค่ะมาจากสุราษฎร์หมดเลย
อ๋อไม่ได้มาจากที่อื่น
ค่ะนี่พออยู่
ค่ะ
อ๋อ
นะคะหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบรูปแต่จำนวนเยอะอยู่
พอค่ะ ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
นี่ระดมมาแล้วหมดพอนะ
ต้องต้องระดม
ค่ะพอ
<laughs> นิมนต์นิมนต์ไม่ใช่ระดมนิมนต์เออ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
เอาทีนี้กลับมาทางด้านของท่านประธานสักนิดหนึ่งค่ะทำไมเราถึงได้มีแนวคิดที่ว่าต้องจัดครบรอบหนึ่งร้อยสิบปีแล้วก็จำนวนพระสงฆ์เนี่ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบรูป
เออ พันเออไม่ต้องตัวเล็กด้วย
อ่า
อืมค่อนข้างเยอะเลย
ไม่ไปข้าวกันใช่ไหม
ก็ให้มันเหมาะสมกับ สุราษฎร์ธานี
อืม
ครบอายุ ร้อยสิบปีละอ่า
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ ต้องนิมนต์พระมาก็คือหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบรูป
เฮ้ย แต่เติมหนึ่งพันไป
อืม
นะคะ
กัน
อ่าค่ะ
ค่ะ อืม
<laughs> เลยค่ะอ่ะ
หนึ่งร้อยมันน้อยไป
หน่อยไปนะเติมหนึ่งพัน
ต้องหนึ่งพันค่ะ
ค่ะ
เออเนี่ยเติมสักยี่สิบล้านที่เป็นเรื่องนี้เติมพันหนึ่งเลยนะ <laughs> นะครับเติมต่อหน้าเลยนะอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปที่ท่านรองครับวันเวลาสถานที่ครับที่กำหนดไว้
เราก็จะมีการจัดตักบาตรนะคะ ครบหนึ่งร้อยปีหนึ่งร้อยสิบปีสุราษฎร์ธานีนะคะขึ้นในวันอาทิตย์ที่สิบสี่ธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เริ่มพิธีเวลาหกโมงเช้านะคะบริเวณริมแม่น้ำตาปีตรงกันข้ามกับวัดกลางเก่าค่ะ
อืมอันนี้คือสถานที่
อืมอ้าว อ๋อลานสวยๆตรงนั้น
ลาน
อืม
ที่ตอนตอนนั้นจักพระนะ
สวยๆค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับจะมีแม่น้ำแล้วมีวัดกลางเก่าสวยๆ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะตักบาตรเนี่ยเป็นอาหารแห้งหรืออาหารสดยังไงครับ
อ่าเราก็จะมีการเตรียมข้าวสารอาหารแห้งนะคะ
ครับอ๋อ
แล้วก็
อืม
เป็นเป็นการตักอาหารแห้ง
ค่ะ
ค่ะเป็นการตักอาหารแห้งค่ะ
ครับ
แสดงว่าพระสงฆ์ทั้ง หนึ่งพัน กว่ารูปก็จะอยู่ตรงบริเวณหน้าวัดกลางเก่าตรงนั้นเลย
อืม
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
อืม
ใช่
อย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราจัดขึ้นมาในอนาคตค่ะเรามีการที่จะดำเนินการลักษณะอย่างเงี้ยร่วมกับจังหวัดสุราษฎร์ธานียังไงบ้างคะท่านรอง
ค่ะ อืม ก็ ก็ทางพวกเรานะคะชมรมตักบาตรสุราษฎร์ธานีก็อยากจะเชิญชวนทุกภาคส่วนนะคะ
ครับ
ทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนนะคะให้ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมตักบาตรในครั้งต่อๆไปร่วมกันนะคะเพื่อความสามัคคีของสาธุชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะแล้วก็ร่วมกันได้สืบเสาะสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาค่ะค่ะ
อื ม
อืมนะครับอ่ะตอนนี้ความพร้อมเป็นยังไงบ้างครับเรื่องสถานที่เรื่องผู้จะมาเข้ามาร่วมรวมถึงการการการแต่งกายการเตรียมความพร้อมทุกอย่าง
ค่ะ
ค่ะ ก็ให้ทุกๆคนใส่ร่วมกันใส่ชุดขาวอะค่ะชุดสี
ค่ะ
อืม
ขาวค่ะ
ครับแต่
อืม
มาร่วมกันตักบาตร
สถานที่ทุกอย่างพร้อมเลยนะครับตอนนี้นะ
ค่ะ
ครับผม
อ่าพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่ะ
ท่านประธานมาถึงในเรื่องของการจราจรสักนิดนึงค่ะ เชื่อว่าน่าจะค่อนข้างแออัดในวันงาน
ค่ะค่ะ
มีการเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะ
ก็ทางคณะกรรมการนะคะได้เข้าไป ปรึกษาหารือเข้าพบท่านพลตำรวจ
ครับ
ค่ะ
เอกไพศาลสังเทพ
อืม
รองผู้กำกับ
อืม
การตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
พูดคุยกันเรื่องจราจรในการจัดในวันตักบาตรนะคะอ่า
อืม
อืม
และ
ค่ะ
แล้วก็ท่านก็ได้ประสานงานไปยังสถานีตำรวจภูธรเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะในเรื่องฝ่ายจราจรต่อไปค่ะ
อืมนะครับก็ก็มีสองส่วนนะท่านนะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือส่วนพระสงฆ์ก็ต้องมาแต่เช้านะเริ่มเรา
ค่ะ
อืม
เริ่มพิธีเช้า
หกโมงเช้าค่ะ
อ่ามาหนึ่งพันวารูปเนี่ยก็โอ้โหเฉพาะรถนี่ก็เป็นหลาย
หกโมงเช้า
ค่ะ
ร้อยเลยรถพระนะ
ค่ะ
อืมค่ะ
เรื่องชาวบ้านเราอ่าเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยต้องเชิญชวนแล้วแหละครับอ่าให้ท่านรองเชิญชวนก็เลยกันนะเชิญชวนก่อนให้เชิญมารวมตักบาตรครับใช่ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ก็มาร่วมกันตักบาตรที่บริเวณหน้าวัดกลางเก่านะคะริมแม่น้ำตาปีของเรานะคะในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มพิธีเวลา หกโมงเช้านะคะ
อืม
ก็ให้สวมชุดขาวมานะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็นำข้าวสารอาหารแห้งมาร่วมกันตักบาตร
อืม
ได้ค่ะ
ค่
ครับ
ค่ะ
ะ
ถ้าว่าใครอยู่ในพื้นที่แนะนำให้ขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะ
อืม ค่ะท่านประธานฝากสักนิดนึงค่ะ
<laughs> ท่านครับ
ค่ะค่ะก็ขอเชิญขอเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่านนะคะ
ครับ
ทางภาครัฐภาคเอกชนกลุ่มงานต่างๆ แล้วก็ประชาชน
ครับ
นักศึกษานักเรียนนักศึกษานะคะ
ครับ
ได้มารวมทำบุญเมืองสุราษฎร์ธานี หนึ่งร้อยสิบปีตักบาตรพระ
ครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบรูป
อืม
ในวันอาทิตย์ที่สิบสี่ธันวาคม สองพันห้าร้อย
อืม
หกสิบแปด
หกสิบแปด
ไป
อ่าพิธีเริ่มหกโมงเช้า
ครับ
นะคะที่บริเวณริมแม่น้ำตาปีตรงข้ามวัดกลางเก้า
ครับ
โดยนำข้าวสารอาหารแห้งมารวมกันทำบุญ แต่ถ้าท่านได้ประสงค์ที่จะให้ทางชมรมเนี่ย
อืม
เตรียมของตักบาตรให้ก็สามารถติดต่อ
อืม
อ๋อ
ได้นะคะ ได้ที่หมายเลข
ค่ะ
ศูนย์เก้าเจ็ด สองสี่สอง สี่สี่หนึ่งห้า อ่ะอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์แปดหก
ครับ
สามห้า
อ่าขึ้นอยู่หน้า
ที่ขึ้นหน้าจอ
หนึ่ง
จอแล้วขึ้นหน้าจอแล้ว
นะ
สามหกหกเก้า
ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้คุณ
อ่าพี่น้องถ่าย
นะคะ
ผู้ชม
ภาพแคปไปนะครับแค
แคปไว้ได้
อ่
ปหน้าจอถ่ายภาพได้เล
เลย
าค่ะ
ยนะครับนี่ขึ้นอยู่หน้าจออันนี้ก็คืออยากจะทำบุญไม่มีเวลาจัดข้าวสารนานเองเป็นจุดๆนะ
อ่าค่ะค่ะได้ค่ะ อ่าชมรมจัดให้ค่ะแต่ต้อง
อืม
ไม่จุด
ประสานไปยังชมรม
อ่าประสานก่อนนะครับเราจะทำบุญอะไรด้วย
ค่ะค่ะ
อ่าก็มีจุดเล็กจุดใหญ่ก็ว่ากันไป
ค่ะ อ่าค่ะใช่ใช่
อ่
นะ
ค่ะ
า
ครับ
ใช่
แจ้งล่วง
อ่า
ค่ะใช่ค่ะ
หน้าแจ้งล่วงหน้ากันไปได้นะคะก็เป็นโอกาส
อ่าแจ้งล่วงหน้านะครับนะ
มาดู
ดีนะ พี่น้องประชาชนได้ทำบุญกับจำนวนพระสงฆ์ที่มากขนาดนี้
อืม อ่า นี่ถ้าเราไปจากพระนี่ทำบุญรอยวัดใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
นี่วันนี้ทำบุญพันรูปอ่ะ
พันรูป
พันรูป
โอ้นะครับ
อ่าก็อีกรูปแบบนึงนะพุทธศาสนิกชนก็รวมกันได้ค่ะ
อ่า ครับบอกบุญกันโดยทั่วถึงนะครับนะช่วยกันแชร์ข่าวนี้กันไปด้วยแจ้งกันไปด้วยให้ทั่วถึงทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดใกล้เคียงครับ
ค่ะ